ของที่เคมเอาไหม
มาแล้วของพี่เคม ว่าจะมาวันนี้มันจะรอดหรือไม่รอด จะเป็นแบบไหน
โอ้โห
แต่กล่องก็แฉะอยู่นะ
ธรรมดาแล้วมันคล้ายตัวเนาะ
แฉะอยู่นะ
มันบอกว่าแปดตัวป่ะ
เฮ้ยเรียบร้อยเลย
ยุงขางแตกหมดแล้ว
เนี่ย
อืม
ตูดหายอ่ะ
มันแบบว่ามันไม่น่าจะตูดหายนะ
สอง สองสี่หก แปดสิบสิบสองเออเขาเผื่อให้อยู่
มาเท่าไหร่นะ
เราเราสั่งไปแปดตัวที่เคมนะแต่นี่ได้สิบสองสามหกเก้า
สิบสอง
สิบสองสิบสามตัว เก้า
กล่องนี้กล่องนี้
สิบ มีสีทองมาด้วย
กล่องนี้เป็นกล่องที่เขาเคมมาชุดที่สองนะครับถือว่าเยี่ยมมากดีมากๆครับตอนแรกเขาเคมมาห้าสิบสองตัว
สอง
นะครับคราวนี้ช่วงห้าสิบสองตัวมาก็ยังตายอีกนะครับก็แปดตัวตอนนี้เขาเคมมาสิบสามตัวตายหนึ่งตัวก็เหลือสิบสองเนาะ
แต่มาลุ้นว่าตัวนี้จะรอดไหมเขากระแทกแรง
อืมมันไม่รอดหรอก อืมไม่รอดหรอก
มันก็เลยไอ้นี่
เอาแช่ไปก่อนไหม
แช่ก่อน
อืมครับก็คือสิบสามตัวนะครับ
สามตัว
ก็ถือว่า
แต่รอบนี้เขามีสีทองมาให้เรานะ
ของ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับเจ้านี้ก็จะได้เป็นลูกค้ากันอีกอยู่
มีมีมีตัวสีทองตัวหนึ่ง
นะครับ
ไหนล่ะจะจะเอาให้ดู เมื่อกี้นี่
ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับเขาเคมมา แปดตัวที่มาจากกล่องเคมห้าสิบสองตัวตายแปดตัวนะครับเขาก็ให้เราอยู่
นี่ไงพ่อตัวสีทองเขาแถมมาให้
นี่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แจ่มเลยเนี่ยครับตัวนี้กำลังเป็นราคาใช่ไหม
มีสองสีทองตัวหนึ่งใช่เป็นแบบ
นะครับจากที่เขาแชร์ไว้นะครับก็จะได้ มาเบิ่งว่า มีตัวใดหลอดเนี่ยครับน่าจะมีตายตัวหนึ่งนะ
ตัวหนึ่งมันอาจจะตายบ่ย่างดอกก้นมันโบปานเอาไว้นี่เนี่ย
เอาเอาเอาบนแล้ว เอาวันนี้แล้วเนาะ ครับก็
มันก้นโบปานนี่เนาะมันก็สิเจ็บตัว ผ่านบ่เจ็บกับแปลว่าสมานแผลก็สิเก่งเติบถ้ามันบ่ตาย
ครับมัน ข้ามเบิ่งแล้วบ่เป็นไดนะข้างใน
มันก็ไตอยู่นี่เด้
เอาขึ้นมาเลยอ่ะโอเค
นี่อ้าปาก
มันรู้มีตัวแม่สักตัว มึงออกบ่ ตอนนี้มันเพิ่งเขานะมันเบิ่งบ่ออก
ตอน นั่นก็เพิ่งเขาเขาก็
เอาออกเลย ครับจะแยกลงบ่อครับตัวนี้เป็นตัวเข้มเที่ยวที่สองครับ
ตัวเข้ม รอบที่สอง
จากจากเข้มเข้มเพิ่นมาหา
หาสิบแปด
หา หาสิบสองตัวนะครับมารอบแรกครับหาสิบสองตัวรอบแรก
โอ้หาสิบสอง หาสิบสองแล้วรอบรอบนี้แปดตัว
แล้ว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 ตายอีกแปดตัวครับเพิ่นก็เข้มมาให้สิบเอ็ดตัวแล้วก็ให้ตัว
สีทอง
สีทองมาตัวนึงครับที่จริงให้มาสองหรือเปล่ากับหมูครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันตายแล้วแต่เนี่ยถือว่าเป็นสีทองครับ
บอบอทอง
แล้วจะแยกไม่ให้เบิ่งเป็นสีทอง คงสมคงสมานไม่ไหวหรอกเนาะ
ใส่ เอาไว้สักก่อนเพื่อ
ดีน่าสงสาร
เพื่อมันยั่ง
เผื่อมันรอดนะ ครับครับเป็น
ติงเพิ่นบ่ได้ต้องเพิ่นงับปาก
แทนแทนแทนตัวใหญ่มาเลยครับถือว่าเป็นตัวใหญ่ครับ ไส้นี่น่าจะเป็น
เขาก็สิคิดตัวที่แข็งแรงที่สุด
ไส้ไส้นี่น่าจะเป็นไส้ที่แบบสิบห้า
ใส่ใส่
สิบห้าถึงยี่สิบตัวโลอะครับน่าจะเป็นไส้ขนาดกลาง
แล้วก็จะเอาไปสร้างมันก็ได้
ครับ เพราะเป็นหยังก็คือขอแต่มันรอดนะครับมาแซ่เบิ่งก็น่าจะโอเคอยู่
แล้วตัวสีทองเราอยู่ไหนเนาะ เออ
อีกตัวเดียวครับ สีทองตัวเดียว เอาในบอกว่ามีแค่ แกบอกว่าสิบเอ็ดตัวใช่ไหมทำไมมันมีสิบสามตัวล่ะ
สิบสามตัวรวมที่มันก้นแตกสิบสามตัวนี้ไม่ได้ว่าสิบเอ็ดตัวแก
อืม
แต่เจ้าเจ้าของเขาเขาบอกว่า เอามาให้สิบสิบตัว สิบเอ็ดกับตัวสีทอง แล้วตัวสีทองเราไปไหนอ่ะ วันนี้ไง
อ่ะดูซิมันเหมือนตัวสีทองใช่ไหมไม่ไอดูกับกลุ่มเขาอะเอากลุ่มเขาหายครบก่อนมันครบได้ยังสิบสามตัวนะ
สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสาม
โอเคสามตัวครบ
ครบแล้วดูอีกนิดมีมีงอกอีกไหม
กำแพง ข้างๆมัน
ไม่มีแล้วมีตัวนี้ตัวเดียว
โอเคเอาไว้นี่แหละ
ตัวนี้สมานแผลแล้วลูก
เอาไว้นี่เอาไว้นี่แหละเผื่อมันหาย เอาครับ
เอาไปสร้างเบิ้งก็ได้
หนึ่ง น้ำหนักประมาณหกขีดครึ่งประมาณหกขีด
ครึ่งโล
ครึ่งโลครับ
ตีเป็นครึ่งโลเผื่อน้ำ
อ่า
ดูสิเขาสมานแผลเขาเร็วๆนะเห็นไหม
อ่าอ่า
เป็นกั้นดูเลย ขนาดนี้ครึ่งโลแล้วอะ
อืม ก็ตะกร้าไปเลยครับ
เมื่อมันจม
ไม่ไม่ไม่จมหรอก ตะกร้าไม่จม
เอาใส่
เออ
เอาใส่ฟองน้ำ
เอามา ถึงไหมมือ เอาวางไว้โฟมนี่แหละอืมวางไว้โฟมนี่แหละ
มันบ่อย หันหน้าลงน้ำแล้วลูก
ครับ แต่เพิ่นฟื้นเพิ่นยังฟื้นแล้วล่ะครับบ่ตายแล้วล่ะเชื่อบ่ตายแล้วล่ะ
ถ้าเขาบนอกน้ำนั่นนี่เนาะ
ครับ น่าจะบ่นอกดอกเพราะตัวใหญ่แล้วนะครับจึงได้กะ ดีใจอยู่ครับเพิ่นก็เข้มให้อยู่
เพิ่นก็รับผิดชอบของเพิ่นอยู่
เออครับเพิ่นจะ นี่ครับเขาก็จะได้เบิ่งครับถ้าตัวใดมัน
มันตัวนี้
ฟื้นแล้วครับมันจึงได้กับมันจะไต่ลงเองครับ
ตัวนี้ตาย ตัวนี้ตาย
โอเค
ตูดลู่
อ่า
รั่ว
ออกมา
เห็นมันลอยอยู่เมื่อวาน
โอเค แล้วค่ำๆก็ครับตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงครึ่งครับเดี๋ยวช่วงค่ำๆหกโมงหกโมงครึ่ง หกโมงแรงเดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับว่าเพิ่นจะไต่ลงบ่ ไต่ลงแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วครับครบครับสิบโล สั่งมาสิบโลครับเคลมสองเทีย เคลมสองครั้งนะครับหมายโขงใต้จากพัทลุงนะครับ
เค็มให้สองครั้งก็เต็มที่แล้วล่ะ
ครั้งแรกครั้งแรกก็ห้าสิบเอ็ดตัวเคลมมา ห้าสิบสองเนาะ
อืม
แล้วก็ตอนที่เคลมมาห้าสิบสองตัวก็ตายอีกแปดตัวเขายังเคลมให้อีกก็ถือว่าเขารับผิดชอบอยู่ครับ
นี่นี่ตัวเนี้ยที่มันไต่ มันไต่ตั้งแต่เช้าไต่ตั้งแต่นู้นมาฝั่งนี้เลย
แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็มีแต่ว่ามารอดูว่าตัวไหนจะขึ้นมาไข่ครับเพราะว่าเพิ่ง
เมื่อเช้ามันขึ้นมาตัวหนึ่ง
เพิ่งเมื่อวานเพิ่งละ
เดินวนอยู่แถวนี้
เมื่อวานเพิ่งล้างบ่อเพราะว่ามัน อยากดูว่าหอยเรามีกี่ตัวนั่นแหละครับก็ตายไปแล้วหนึ่งตัวเมื่อกี้ นะครับเราก็จะมาดูว่า
ตัวนี้ยังไงเนี่ย
ไม่เขาไม่เป็นไรหรอก
ไม่มันลอยตั้งแต่กลางวันแล้วไง
อืมปล่อยเขา วันไหนเขาไม่อยู่แล้วค่อยว่ากัน
ลอยตั้งแต่กลางวันแล้ว
ปล่อยเขา ตอนนี้ก็
ไข่ตัวที่ไข่ก่อนเพื่อนกระเด็นเมื่อคืนเพื่อเด็ก
เออ แล้วแล้วแม่เอาไปทำยังไง ไข่ที่หลุดไปอ่ะ
เอาไปใส่กระดาษทิชชู่ชุ่มๆไว้ ในแก้วน้ำ